เอออ่ะไงจ๋ารู้สึกแบบวันนี้ body body มันเปลี่ยนไปเยอะเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อที่ body เปลี่ยนไปเพราะว่าช่วงนี้ซ้อมมวยครับจะต่อยรายการ
อ่าฮะ
ten Fight ten ครับ
อ่าฮะ
ก็เลยก็เลยจะต้องแบบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยขึ้นถี่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
น้
ของเราอยู่ week ไหนของเรา
ของผมอยู่ week วันที่เจ็ดธันวาครับอีกอาทิตย์หน้าแล้วใช่ครับ
ำอ่าฮะอ่ารุนไหม
ก็จริงๆถามว่าลุ้นไหมก็ลุ้นครับเพราะว่ามันมีช่วงที่เราพักซ้อมไปเหมือนกันเพราะว่าเอ็นเออตรงสันหมัดมันฉีกครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นก็เริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วครับ
อ่าฮะ เจ๊นี่น้ำหนักลดหายไปกี่กิโลเนี่ย
ตอนนี้น้ำหนักหายไปประมาณ แปด กิโลแล้วครับ เพราะว่าช่วงช่วงก่อนชกอะผมหนักประมาณเออประมาณ
อ่าฮะ
แปดสิบ ครับ แต่ว่าต่อยรุ่น
อ่าฮะ
weight ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ครับ
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม weight เริ่มได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือเราตั้งใจลดเข้าไปให้มันได้พอดี
ก็ต้องตั้งใจครับ เพราะว่าด้วยด้วยคู่ชกของผมเขาน้ำหนักน้อยกว่าผมเยอะ ผมก็เลยแต่ว่าจะชกใน weight เขาก็เลยต้องกดน้ำหนักตัวเองลงมาอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีผลต่อร่างกายตัวเองไหมเกรซถ้า
มันเยอะนะแปดโล
ลดเร็วขนาดนี้แปดโล
เอาจริงๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงเหมือนกันครับแต่ว่าแต่ว่าไหนๆเราก็รับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบอ่ะเอาหน่อยคุมอาหารออกกำลังกายให้มันมากขึ้นอะไรเงี้ยครับหรือช่วงไหนที่หยุดซ้อมไปผมก็จะคุมอาหารจะกินน้อยลงควบคุมแคลอรี่มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่าฮะ อ่า
อย่างเราพอใจในหุ่นตอนนี้ไหมคะหรือว่าเดี๋ยวต่อยเสร็จก็ต้องเพิ่มหรือว่ายังไง
เอาจริงๆผมก็ชอบตัวเองตอนนี้เหมือนกันนะเพราะผมรู้สึกว่ามันก็เออมันก็ผอมมันก็เพรียวดีอะไรเงี้ยครับเพราะก่อนหน้านี้ก็จะแบบจะเป็นหนุ่มแบบนักกล้ามหน่อย
อ่าฮะ
<laughs> อะไรเงี้ยครับผมว่าตอนนี้ก็ก็น่าจะโอเคอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่า อย่างเสื้อผ้าต้องเปลี่ยนยกตู้ไหมเกรซท่านลดไปแปดโลขนาดนี้
เสื้อเสื้อผ้าหลังๆก็หยิบเสื้อผ้าพี่สาวมาใส่เหมือนกันครับ <laughs> หยิบกางเกงกางเกงพี่สาวมาใส่ครับ
ได้เหรอ
ได้เหรอ
ใช่ครับก็พอใส่ได้อยู่บางตัวครับใช่ฮะ
โอเคค่ะ
หลังจากต่อยเสร็จเราจะตามใจปากไหมเหมือนแบบว่า
อ่าจริงๆแล้วก็ไม่อยากตามใจป๋ากลัวโยโย่ครับแต่ว่าก็อาจจะมีแค่วันสองวันที่แบบขอกินอะไรที่เราแบบอยากกินมาแบบเป็นเดือนๆแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็เราก็อดเราก็งดในสิ่งที่อ่ะของมันพอมันถูกปากแต่ว่ามันมันไม่ค่อยถูกใจร่างกายเท่าไหร่ร่างกายไม่ค่อยถูกใจอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า
ได้ค่ะหลังเป็นอิสระเราเหมือนเซ็นสัญญาใหม่แล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับก็หลังจากอิสระได้สักพักหนึ่งก็เลิกเซ็นสัญญาอยู่ที่ใหม่แล้วครับ
อ่า เข้า จี เอ็ม ที วี
เข้า จี เอ็ม ที วี เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงทำไมตัดสินใจว่าเออต้องเซ็นเข้า
ตัดสินใจเออนานไหมคะ
จี เอ็ม ที วี อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วที่ตัดสินใจเข้าเพราะว่าเราผมรู้สึกว่า เอ่อผมว่าผมการการมีบ้านอยู่มันน่าจะดูรู้สึกปลอดภัยแล้วก็น่าจะมีแบบมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เอาเดินไป อ่า
แปลว่าตอนไปอิสระเราอาจจะได้แบบเปรียบเทียบกันว่าแบบยังไงดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยได้ตัดสินใจ
อยากอยาก
จริงๆยังไม่ยังไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยครับเพราะว่า <laughs> เพราะเพิ่งอิสระได้แป๊บเดียวก็เลย
แป๊บเดียว
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเอาช่วงเวลาไหนมาเปรียบเทียบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยพอ
อ่าฮะ
เรากำลังคิดลังเลอยู่ในใจแหละแล้วแบบพี่ๆเขาเข้ามาในจังหวะนั้นพอดีแล้วก็มีผลงานมีงานที่แบบเขา นำเสนอมาแล้วเรารู้สึกใช่เราก็เลยรู้สึกเออโอเคมันก็มันก็น่าจะเป็นที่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 ดีที่หนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นที่ที่ได้
มีแผนงานชัดเจน
การต้อนรับที่ค่อนข้างอบอุ่นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็มีพี่ๆหลายๆคนที่เป็นนักแสดงด้วยพี่ๆทีมงานด้วยที่แบบเคยร่วมงานแล้วก็เคยรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ปรับตัวได้อย่างบ้านนี้สมาชิกเขาเยอะนะบ้านเขาใหญ่
จริงๆยังปรับตัวไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนเขาก็แบบเหมือนมีกลุ่มมีก้อนกันอยู่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปทางไหนดีเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมก็ค่อนข้างแบบเอ่อไม่ค่อยกล้าพูดกล้าคุยเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
เออ เป็นรุ่นพี่เลยไหมครับเข้าไป
นักแสดงหน้าใหม่หรือเปล่า
นักเรียนหน้าใหม่
ผมเป็นแสดงเป็นน้องใหม่ที่ไม่ที่ไม่น้อง
น้องใหม่
ที่ไม่น้อง
แล้ว
ไม่น้อง
ที่ไม่น้อง
<laughs>
ไม่น้อง
new gen new gen
จะบอกว่าเป็นเด็กใหม่แต่มันก็ไม่เด็กแล้ว
ใหม่
เข้าใจ
ผมก็เลยไม่รู้
เออ
หมดจะเป็นน้องๆหมดเลยใช่
จะเรียก
เออ
ใช่เพราะว่าแต่ละคนคือบางคนยังไม่ถึงยี่สิบเลยมั้งครับ
ไหม
เออ
ผมว่ามันจะเป็นจะเป็นน้าจะเป็นลุงก็ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยสำหรับบางคนเลยครับใช่
เออ
แอบมีหวั่นใจไหมคะ
ครับ ก็ลำบากใจเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำตัวให้มันเด็กที่สุดนะครับเพื่อจะได้ไปอยู่กับน้องๆเจนใหม่เขาได้อะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
แต่เกตเกตเซน
ใช่ครับ
จี เอ็ม เอ็ม แล้วเกตมาเล่นของทีมอันนี้คือเขาโอเคได้ใช่ไหมคะ
อ่าจริงๆได้ครับเพราะว่ามันก็มีนักแสดงของทาง จี เอ็ม เอ็ม ที่มาเล่นกับทาง ทู ซี เจ หลายๆคนอยู่แล้วด้วยแล้วก็ด้วยสำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมติดเอ่อติดต่อแล้วก็ดีลงานตกลงกันไว้ก่อนที่ผมจะเซ็นสัญญากับทาง จี เอ็ม เอ็ม อยู่แล้วด้วยครับ
ที่จริงในสัญญาเขาให้อิสระในการทำงานมากน้อยขนาดไหนเกรซในเรื่องการ
สำหรับจี เอ็มเอ็ม คือที่พี่ๆเขาบอกผมว่าคือสามารถไปเล่นได้ทุกช่องเลยทุกที่เลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาไม่ติด
อืม
เขาไม่ติดเขาสามารถเขาให้อิสระนักแสดงมากๆอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าก็ happy เนาะกับการเป็น
เป็น
น้องใหม่
นายน้องใหม่ในค่าย
จริงๆก็ happy ครับจริงๆผมผมรู้สึกว่าอยู่ตรงไหนมันก็เราก็เราก็พยายามทำตัวให้เรา happy ที่สุดไม่พยายามไม่คิดมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนคิดเยอะ
อ่า
คิดเยอะคิดแยะอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจดูสักทีอะไรเงี้ยครับ
ตอนเซ็นสัญญาไว้กี่ปีเกรซจำ
เซ็นสัญญาไปห้าปีครับใช่ครับก็ก็เออถ้าหมดสัญญาก็คือแก่แล้ว <laughs> แก่แล้วใช่ครับ
<laughs>
พอเริ่มก็เหมือนมีงานเลยค่ะที่เพิ่งปล่อย
จะมี พองานเข้ามา
teaser ออกไปตัว
ออกมา
ใช่ครับ
ใหม่ feedback แฟนๆเหมือนบอกว่าเออเราเหมาะกับบทมากเลยรู้สึกไงบ้างคะกับตรงนี้
ก็รู้สึกดีที่แบบแฟนๆเขาบอกว่าเออเราเราเหมาะสมกับบทไอ้ตัวรุ่นพี่นี้อะไรเงี้ยนะครับก็ก็รู้สึก ก็รู้สึกดีแล้วก็เป็นเหมือนเป็นปีแห่งการเล่นเออซีรีส์รีเมคยังไงก็ไม่รู้
อ่า
<laughs> เพราะมาที่นี่ก็รีเมค
มีเกาหลีเนาะ
เออ
ไปนู่นก็รีเมคอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดใช่ครับ
นี่อ่า แต่พอเปิดตัวมาเขาว้าวพอสมควรนะกับบทบาทของเราเองในเรื่องนี้
ก็ผมว่าผมว่าที่เขาว้าวไม่คิดว่าผมจะมาเซ็นสัญญากับทาง จี เอ็ม เอ็ม ด้วยครับ <laughs> ใช่เพราะเห็นว่าผมอิสระแล้วก็ผมก็ก่อนหน้านั้นก็บอกหลายๆที่ว่าแบบเออเรายังอยากแบบ
อ่า
ยังอยากอิสระอยู่ยังไม่อยากมีสังกัดอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยอยู่ดีเปิดมาปุ๊บอ้าวมาอยู่บ้านนี้แล้วอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อย่างก่อนรับเรามีกดดันหรือว่าเครียดไหมคะกับรีเมคแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆกดดันครับเพราะว่าด้วยทั้งสองเรื่องนะครับทั้งเรื่อง Startup แล้วก็กังนัมบิวตี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีฐานแฟนคลับ ทั้งในตัวเนื้อเรื่องของนักแสดงตัวละครอยู่แล้วแบบเยอะมากๆการที่เราจะมารับบทอะไรแบบนี้มันก็ต้องทำการบ้านให้มันดีแล้วก็เอ่อทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังไม่ดูถูกคนดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนดูเขาเก่งแล้วก็เอ่อ
อ่า
เขาดูออกเขาดูออกหมดแล้วเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดให้ให้มันสมกับให้สมค่ากับที่เขาแบบรอคอยด้วยแล้วก็เขา แบบต้นฉบับที่เขาชอบเราก็ต้องทำให้มันแบบอย่างน้อยต้องได้มาตรฐานถึงมาตรฐานของเขาอะไรเงี้ยครับ
บ้านนี้เขามีต้นฉบับเรื่องดังดังเรื่องเรื่องเรื่องวายถ้าถ้าเรามาเรามาได้ไหมวายอ่ะ
ครับ วายต้องถามต้องถามแฟนๆว่าผมแก่เกินที่จะเล่นวายแล้วหรือยัง เพราะว่าอีกอีกไม่กี่ปีก็จะสามสิบแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะแก่เกินวัยที่ว่าจะมาวายแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ต้องถามแฟนๆว่าแบบอยากเห็นอยากชมไหมถ้าแบบกระแสดีพี่ๆพี่เอ็กซ์พี่ถาเขาก็อาจจะมีเรื่องมานำเสนอให้เราเล่นก็ได้ใช่ครับ
อืม อ่า บทบทบาทที่ตรงกับเราอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซึ่งตัวเราไม่ติด
ใช่
เราไม่ติด
ซึ่งสำหรับตัวผมผมไม่ติดอยู่แล้ว เพราะว่าผมว่าผมเคยบอกไปแล้วว่าจริงๆแล้วผมมาชอบชอบการแสดงการที่เป็นซีรีส์วายผมก็รู้สึกว่ามันก็คือการที่เราสวมบทบาทเข้าไปเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งในนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ติดอยู่แล้วใช่ครับดีด้วยซ้ำที่เราจะได้แบบเปิดกว้างเปิดแบบเล่นอะไรได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ให้แฟนๆรอลุ้นเนาะว่าจะ
ให้แฟนๆรอลุ้นแล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้เล่นแล้วก็ผลกระแสตอบรับที่ดี
ว่าจะ เนี่ย
ก็อาจจะได้เห็นผลในอีกปีสองปีในในการเล่นซีรีส์วายอะไรเงี้ยครับ
โอเค
โอเค
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเจสพล